เบิ่งน้ำกัน <laughs> เออบ่ได้อยู่ซื่อๆนี่เนาะว่าสิมาถามมึงเรื่องราวการรับการนอนเฮือนใหม่และเออเป็นจังไดล่ะ นอนรับพันดีอยู่บ่
นอนหลับอยู่แต่ว่าฝันนี่บ่ค่อยได้ฝัน
<laughs> บ่ค่อยพันหยังเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเอ่อมีแต่พันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ
โดย
<laughs> เออเป็นจังไดเมื่อยบ่
ก็บ่ได้เมื่อยปานใด
อืมพอเฮ็ดเนาะพอเมื่อยก็เซาเฮางานเฮาเองเนาะ
โดย
เออพี่น้องดีเนาะเอาบ่จันย่านว่าเมื่อยพี่น้องเอ้ยบ่จันซื้ออันเอ็มร้อยมาให้เด้อแพ็คหนึงเนาะเอาไว้กินพี่น้องเอ้ยเออย่านว่าเมื่อยกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสู่คู่สู่คน มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวจันพาบ่าวเสียงน้อยเพิ่นมา ส่งโต๊ะ อ่าหรือว่าเก้าอี้ให้ทาง น้องธงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถือว่าทางบ่าวเสียงน้อยเพิ่น อ่ามามอบโต๊ะให้น้องธงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ก็สิถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่าอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทาง อ่าน้องๆหรือว่าของน้องธงนี่เนาะมาซอยคอด ทานพี่น้องเอ้ยเอ่อแซวๆอยู่เนาะ เอ่อมาครบหมดเลยพี่น้องเอ้ยก็สิมาถามไทยเบิ่งน้องธงนำนะ นำเนาะพี่น้องเนาะว่า อ่าเป็นจังใดพี่น้องนอนเฮือนใหม่ใส่หญ้างาม อ่านอนรับพันดีหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปซะเข้าทักทายทางน้องๆเพิ่นก่อนเฮ็ดไปสั่งอยู่เด้นี่พี่น้องกุ๊กกุ๊กกัวอยู่เนาะ โดยเนาะอ้าโธ่พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีน้องอันอีหยังแน่มื้อน่ะ <laughs> โอ้พากันเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
กดถ่าน
โดยสบายดีก่อนไว้สบายดี เอ๊ะสบายดี
โดย
อ่าขอทานช่วยน้องอ้ายธงบ่
โดย
อืมเจ้าก็เป็นน้องลาวบ่ล่ะ
แม่น
โอ้เจ้าชื่อจังไดก็
ชื่อภูวง
ผู้วงเนาะอ๋อน้องอันผู้ที่ติดกับน้องธงนี่บ่
แม่น
อ๋อพี่น้องแล้วก็ต่อมากับผู้นี้เนาะ แล้วก็สองคนนี้ก็แม่นบ่ <laughs> เออ เอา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 เสียเนาะเพิ่นกำลังคอดอยู่พี่น้องเอ้ย อืมอันอันอ้ายธงอยู่เฮือนอยู่บ่ อยู่อยู่เนาะอืมโอเคพี่น้องเอ้ย บ่มาสบายดีน้องละน้องดินบ่เจ้าบ่ แม่นบ่ <laughs> เออเนาะ เอาเอาไอ้มีคนมีของมาต้อนนี่เอาไว้ เอาขนมนี่อะ กินข้าวแล้วมื้อนี้ กินแล้วบ่กินข้าวกับหยังมื้อนี้ โอ้พี่น้องเก่งหน่อไม้เอาล่ะ นมมือนมมือนมมือก่อนเออปั่นกันกินเด้อ <laughs> เออพี่น้องเอ้ย พากันมาอยู่พี่เบิดเลยนี่เนาะ อืมพากันนอนพี่ว่าล่ะเมื่อคืนนี่
บ่บ่ได้นอน
ไม่ได้นอนเนาะแต่ว่ามาเฮ็ดซอย อานมอ่ะ ไว้ <laughs> ไผสิกล้ามาเอาบัดนี้เอ้า <laughs> เอาไว้เอาไว้เอา ปันกันกินเด้อ อ่ะ เอ้นมมือเอาเดี๋ยว เออพากันแก้กินเด้อ อ่าแล้วก็ว่าจันเอา อ่าเอ็มร้อยเนาะพี่น้องเนาะมาให้น้องธงเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าย่านน้องธงเพิ่นเมื่อยเนาะ อ่าทำงานหนักพี่น้องเอ้ยแบกหามคอดทานแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ อืมโถพี่น้องเอ้ย เออ ใช้สักกระสอบทานบ่ได้มีบ่มาละ กระสอบ
ยังฮู้แต่เพิ่นสิเอา
<laughs> เอ่อคอดทานอ้ายเนาะ โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยป้าทานแล้วก็ใหม่คักเลยนี่เนาะ โอ้ แต่คอดเบิดนี่ได้หลายเติบเลยเนาะน้อง อืมถูกพี่น้องเอ้ย เอาซะเนาะบ่าวเสียงน้อยเพิ่นยัง เอ่อมอบโต๊ะมอบตังให้น้องธงอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เฮือนผู้เนาะเดี๋ยวบ่าวจันสิพาพี่พาน้องเข้าไป เอ่อทักทายเพิ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นเป็นจังไดเนาะนอน รับฝันดีหรือบ่ <laughs> นอนเฮือนใหม่เนาะพี่น้อง เออ โอ้ยอันมื้อนั้นเจ้าบ่ได้มาเลยเนาะมื้อขึ้นอันเฮือนเนาะ
อยู่
อืมไปใส่เกาะมื้อน่ะ
น้องไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกบ่เอาอันเฮ็ดเวียกหยังเกาะเจ้าน่ะ
หยิบเครื่อง
โอ้หยิบเสื้อผ้านี่บ่
แม่น
เอาอยู่ไสอยู่ละละ
อยู่ละเก้านี่
อยู่ตลาดละเก้าพูอยู่ละเก้า
แม่นละเก้าตัวหน้าตลาด
อืมเพิ่นให้อันเดือนเท่าใด
เป็นห้าแสน
เดือนละห้าแสน เข้าโรงเรียนนี่บ่เจ้ากันละ
เขา
อืม โดยบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ <laughs> หากก็เห็นพี่น้องเอ้ยโอ้ใหม่บ่เบิดอันนี้เนาะ ยังใหม่บ่เบิดซ้ำยังเป็นทอนใหม่อยู่ โอ้โดยโดยโดย เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะพากันกินแซวๆอยู่ทางพี่ <laughs> เป็นจังได๋ล่ะแซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ อืม โดยพากันนั่งอยู่ห่มเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> กินกินกิน ใส่สะเมบ่ได้มาบ่ล่ะ แม่บ่ได้มาซ้ำมื้อนี้ เออมาแต่น้องๆเนาะมาเต็มอยู่พี่เบิด อืมแม่ก็บ่มา <laughs> เออ พากันกินยุบๆอยู่พี่น้องไปซะเนาะเข้าไปทักทายสบายดีทางอ่าน้องธงสะก่อนพี่น้องเลยอ่าเพิ่น อ่า เป็นจังไดเนาะ อ้าวอ้าวสบายดีน้องธง
สบายดี
สบายดีโอ้ยเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
กำลังสิมาสวนขี้เลื่อยนี่แหละเฮ็ดอันืนี้
อ มโดยพอดีบ่จันกายมาเห็นน้องเอ่อเจ้ายุบยุบอยู่เนาะ น้องมาเบิดกูคนได้บ่มื้อนี้
โดย
ป้าโถพี่น้องมาคอดซอยเนาะ
โดย
ป้ามันใหม่เบิดแล้วบ่ล่ะนี่
ใหม่เบิดแล้ว
โอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะมาขุดเบิ่งนํกัน <laughs> เออบ่ได้อยู่ซื่อๆนี่เนาะว่าสิมาถามเบิ่งเรื่องราว การรับการนอนเฮือนใหม่นี่แหละเอ่อเป็นจังไดล่ะ นอนรับฝันดีอยู่บ่
นอนหลับอยู่แต่ว่าฝันนี่บ่ค่อยได้ฝัน
บ่ค่อยพันหยังเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเอ่อมีแต่พันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ
โดย
<laughs> เออเป็นจังไดเมื่อยบ่
ก็บ่ได้เมื่อยปานใด
อืมพอเฮ็ดเนาะพอเมื่อยก็เซาเฮางานเฮาเองเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยอ่ากินข้าวกินน้ำได้มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยังเนาะนี่เนาะ
กินแกงหน่อไม้เนี่ย
แกงหน่อไม้อีกแล้ว
โดย
<laughs> โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยยามหน่อไม้อีดีเนาะเอาบ่จันย่านว่าเมื่อยพี่น้องเอ้ยบ่จันซื้ออันเอ็มร้อยมาให้เด้อแพ็คหนึงเนาะ
โดย
เอาไว้กินพี่น้องเอ้ยเออญาติว่าเมื่อย <laughs> อันนี้น้องสาวเพิ่นมาซอยบ่
โดย
อืมโตพี่น้องเอ้ยไม่คักอีดีนี่เนาะ เออแม่นมันไหม้สุดบ่ได้บ่นี่
สุดเบิดเลยควันก็เบิดเลยเด้
อืมควันก็เบิดแล้ว
โดย
ถือว่ามอดเรียบร้อยนี่เนาะ เอาสะคอดคอดคอดลงเบิ่งอยู่ <laughs> เออพี่น้องเอ้ย
โดย
พอดีอันว่าเสียงเพิ่นเอาโต๊ะมาให้บ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ามีโต๊ะหินโต๊ะนั่งบอนกินข้าวกินน้ำสะอาดสะอ้างบัดนี้เนาะ <laughs> อ่าตัวพี่น้อง อันท่านนั้นว่าอันนี้มันนี่ต้องควัดเอาไว้อีกนี่เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยต้องอัน เป็น พุ่นในโตเลยนี่เนาะ ต้องควัดแล้วก็เอา สะไว้ไว้กองไว้อีกอ่าเพื่อจะถมต่อไปอีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย กะประมาณจักสอบน้องนี่
ก็ประมาณซาวสอบกะ
อืมประมาณฮอดเนาะ
กะว่าได้อยู่ โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยซาวสอบ อ่าแล้วก็สิเอาตัวพื้นตัวนั้นเอาลงต่ออีกนี่เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออไอ้ไอ้ขอถามนี่มันไปเอามาได้ใช้ไม้นี่
ไม้นี่ก็หาตัดเอาแถวป่าแถวพี่แหละแถว
อืมแผ่ดงทั้งนั้นบ่
โดย
เออเพิ่นบ่ได้ห่วงได้ห้ามบ่
ก็หม้องห่วงก็ห่วงหม้องบ่ห่วงก็
<laughs> เออเฮาก็เอาตัวไม้น้อยเอาเนาะ
โดย
ไม้ใหญ่เฮาก็บ่กล้าฮักบางพี่น้องเอ้ยถ้าตัวใดเพิ่นบักเพิ่นหยังได้ก็ไปซีนเอางามันเนาะ
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเวลาเจ้าเบรกมาสิเอามานี่ได้เอารถรถใช้เกมา
ก็เอารถป้ายและอัน
อืมรถอันผู้เป็นป้าเพิ่นนี่บ่
ใส่น้ำมัน โดย
เออเติม
ใส่น้ำมันใส่
เติมน้ำมันน้ำมันน้ำเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นเกมาเนาะ
โดย
โอ้แบบนั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ โดยโดยไปซะเนาะอันพักผ่อนก่อนนิดนึงได้บ่
โดย
เออไปขึ้นไปอันเบิ่งเฮือนเบิ่งชานเจ้าในจักหน่อยเนาะ <laughs> เออให้น้องอันสาวอันคอดถ่าได้นางเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ้าไปบ่จันอยากมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ทงได้หยังแน่แล้วนี่เนาะ ปอแท่งน้ำนี่เอามาใช้ล่ะนี่
แท่งนี้บ่บ่เตียงเป็นผู้มา
โอ้บ่เตียงทองเพิ่นเอามาให้
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเจ้าแต่ว่ายังบ่ทันมีน้ำนี่เนาะ
โดย
<laughs> เออผู้ห่างดินเนาะกับพี่น้องเอ้ยโอ้นี่บ่อันบ่เอ่อเสียงเพิ่นมาให้นะ
โดย
ป้าโตพี่น้องงามคักดีนี่เนาะ เออเป็นตานั่งกินข้าวกินน้ำสะอาดสะอ้างอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> คักคักคักอันนี้เพิ่นเอามาส่งมื้อใดนี่
หาก็เอามาส่งมื้อนี้แหละ
อ่ามาส่งตอนเช้าๆนี่บ่
วาง โดยประมาณประมาณสิบโมง
โอ้ตัวนักบ่เบาได้นี่เนาะหามช่วยเพิ่นอยู่บ่มื้อเช้านี่
ก็มาบ่ทันซ้ำ
<laughs> บ่ทันใช่
โดย
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยมาก็บ่ทันเพิ่นเพิ่นเอามาปรุงให้เลยเนาะ
โดย
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยผู้ ผู้สภาพเพื่อนซานเราก็ อ่าเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอ่องื้อคันไดไว้แล้วนี่เนาะ อ๋อพี่พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดบาดนี้นอนสะอาดสะอ้างบ่ต้องหุเอ่อกันระแวงเรื่องผลหัวเนาะ
โดย
<laughs> เอ่อเป็นจังไดผลห้ำจักเทื่อแล้วค่านอนนี่
ก็ หาก็ทำเทื่อเดียว
หากห้ำเทื่อเดียว
โดย
บ่ได้มีฮู้หัวฮู้หยังบ่ล่ะ
ขาขึ้นนอน ก็บ่ได้มี
บ่ยังบ่มีเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยเฮาระวังได้เนาะ <laughs> เออโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเอามานั่งที่ก่อนนะมานั่งอยู่โต๊ะพี่ก่อน อ้าโตเนาะเอ่อกะสิแดดๆร้อนๆแน่มื้อนี้เนาะ
โดย
เอ่ออันแม่มาอยู่บ่
ก็มาอยู่
อืมแต่ว่าเพิ่นเมื่อแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย
ยังเหลือแต่น้องๆพี่น้องเอ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนเนาะครอบครัวเจ้าน้องนี่
โดย
<laughs> เจ้าเป็นลูกกกบ่
โดย
โอ้แล้วก็ผู้นี่ผู้ที่สองเนาะ
โดย
แล้วก็ผู้ที่สามคือน้องน้องหยัง
ลิน
น้องดินเนาะ
โดย
อืมโดยพี่น้องเอ้ยก็ต่อมาก็ อ่าหลายคนอยู่เนาะมาครบหมดเลยมื้อนี้อ่าบ่จันเอาขนมมาฝากเพิ่นบ่ให้เพิ่นหุ่มยบบาทเดียวเบิดจ้อย <laughs> น้องหลายคนเนาะ ยังบ่ได้เข้าห้องทำโรงเรียนบ่แต่ละคนน้องนี่
มีแต่เขาแต่น้องลิ้นแหละซุมมัน
เอ่ อ
มาในยังบ่ได้
อ่าซุมยังน้อยๆนี่ยังยังเบิดเนาะ
โดย
อืมโถพี่น้องเอ้ยนี่เด้มาพี่มาพี่ <laughs> มานั่งโต๊ะใหม่มึงอยู่ฮะเอ่อเบาเสียงเพิ่นเอาโต๊ะใหม่มาให้นี่มักอยู่บ่ บ่ <laughs> เออเท่ากับผู้ชายสองเนาะผู้หญิงสี่เนาะล่ะเนาะเออพี่น้องเอ้ย โดยโดย โอ้เนาะ <laughs> บอนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้ใช่อันนี้อันเจ้าหนึ่งอยู่ไสนี่
มีแต่เป็นหนึ่งน้ำป้าเพิ่นก่อนตอนนี้ก็
อ่า เอาพี่น้องเอ้ยอ่าต่อไปก็สีหนึ่งอยู่นี่แหละเนาะสีเอ่อจัดแจงอยู่นี่แหละว่าซั่น
ว่าสิเฮ็ดมุงต่างหากเพราะว่ามุงอันเฮ็ดกันได้ลงนี่ก็
อย่ามันอย่ามันจ่อโพดเนาะ
โดย
ยันคอนฟืนคอนไผ เอ่อผู้หลังกะสีหลังเก่าเพิ่นก็มีเนาะ
โดยเอาตัวเก่าเลยเฮ็ดก็ได้
ก็ เอ่อเฮ็ดกระเทิบออกไปพุ่นอีกเนาะ
โดย
พอได้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่ออันทางบ่เตียงเพิ่นเอา อ่าแท่งน้ำมาให้แล้วก็สิได้ซื้อน้ำแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืมอันเต็มตุกนี่เท่าไหร่ล่ะ
ก็ ก็ยังบ่ฮู้ประมาณ
อ่า
ยี่สิบหรือสามสิบนี่แหละ
เอ่อสามสิบพันนี่บ่
โดย
โอ้ก็ถูกอยู่ได้ซะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นน้ำอาบนี่บ่น้ำใช้นี่บ่
โดย
อื
ถ้าฝนตกก็ยังไคอยู่
ม เออพอได้เอาน้ำนี่ตรงเอาเนาะ
โดย
เออเอามาไว้บนหางดินนั่นก็เฮ็ดหางดินลงไปใส่ก็ได้เนาะล่ะเนาะ
โดยก็เฮ็ดทั้งหลังนะหางเล่นกัน
เออ เออพอมันทรงสิได้หลายอยู่เนาะ
โดย
โอ้นี่เด้อันโถนี่ก็มีแล้วนี่เนาะ มีแต่เอาอัน ท่อแล้วก็ใส่ต่อลงไปใส่ อ่ากระถางน้ำเจ้านี่ก็โอ้ยทำสิอาบนี่เนาะ <laughs> กินก็ได้พี่น้องเอ้ย เออโตโตพี่น้องเนาะ อ่าถ้าซื้อกับบ่ไหวถ้าซื้อแต่ช่วงแรกเพิ่นก็พอเลยเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย อ่าบอลตรงน้ำตรงไหนนี่ก็มีครบหมดแล้วเนาะ
โดย
อืมโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> นอนกะบ่ได้พันหยังเนาะ
โดย
<laughs> นอนผู้เดียวพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะเออกลางค่ำกลางคืนกะแต่ว่าไฟเจ้าเอามาแล้วบ่ ไฟไฟโซลาร์เซลล์
ไฟโซลาร์เซลล์ก็เอามาก็มันไต้บ่ได้เพราะมันหม้อมันบ่เก็บไฟแล้ว
อ๋อเป็นไฟโซลาร์เซลล์แบบอันสีเหลืองนั่นบ่
โดย
โอ้แบบนั้นมันบ่ค่อยอยากดีปานใดพี่น้องเอ้ยใช้อ่าโดนๆไปแล้วมันอยากเสื่อมเนาะอยากผิวมันอยากขาดพี่น้อง <laughs> เออเพราะว่าว่าจันเคยซื้อให้ เอ่อเอ้ยวางเนาะ ไปซื้อไปเลยค่าเดียวนึง ผิวขาดพี่น้องเอ้ย เออแต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีไฟเนาะกลางค่ำกลางคืนก็อยู่แบบมืดๆเลย
โดย ก็มีโคมแล้วไปสากแถวอั่นเรือนผู้
อื ม
รู้จักแล้วก็ขอสากนำ
โอ้อันที่พ่อเจ้ามื้อนั้นพุ่นบ่
โดย
<laughs> ไปขอสากน้ำเพิ่น
โดย
โอ้เนาะพี่น้องเนาะเออกะเอ้าจังใดกะก่อเฮ็ดก่อสร้างไปเนาะบัดนี้เนาะมีเฮือนมีซานอยู่ซำนี้แล้วกะอ่าเฮ็ดทานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นอาชีพเดียวของทางบ่าวทงเพิ่น เนาะอืมกระสอบเท่าใดก็เจ้าขาย
เดี๋ยวนี้ก็สอบซาว
สามพัน
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็เพื่อสิได้เนาะเอ่อหึงพี่น้องเอ้ยหลายมื้อเติบ ใช้เวลาเผานี่จักมื้อ
มันก็ หลายทิศอยู่ดอก
หลายทิศอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิได้เงินสามพันนี่ก็เงินง่ายแล้วใช่ <laughs> เออผู้น้องๆก็โอ้มีบ่อนนั่งคักแล้วบัดนี้เนาะล่ะเนาะ เออมีบ่อนนั่งดินคักดีบัดนี้พี่น้องเอ้ย เออสะอาดสะอ้าง อ่าเนาะมื้อนี้ก็พอดีว่าพาบ่เสียงเพิ่นมามอบโต๊ะมอบตังแล้วก็ว่าจันก็สิไปทางอื่นต่อบัดนี้เนาะจังใดก็บ่ทงก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อไปพี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่บ่กระสอบใส่
ก็สิหาซื้อเอานะ
<laughs> กระสอบเท่าใดก็ซื้อนี่
กระสอบหนึ่งก็พัน
สอบละพัน
โดย
โอ้โตพี่น้องเอ้ย อ่าซื้อว่าสอบสอบปุ๋ยนี่เอ่อสอบมันซีเมนต์ก็ถือว่าแพงเติบเนาะ สอบละพันกีบอืมแต่ว่ายังบ่มีเนาะตอนนี้จะสะออกก่อน เออแต่ว่าแดดอยู่พี่น้องเอ้ยก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่มื้อนี้ก็เนาะคือทรงสิตกอยู่แหล้วแต่เบิ่ง <laughs> เออ เอาจังซั่นเนาะมื้อนี้ว่าจันบ่กวนเวลาของน้องธงแล้วเนาะให้น้องธงไปอ่าขดทานนำน้องๆเพิ่นซาพี่น้องเอ้ยจังใดก็สู้ๆเนาะน้องเนาะโดยเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวอ้ายสิแวะมาเยี่ยมมายามมึงใหม่เนาะโดยเอาให้นอนรับพันดีพันม่วนเด้อเฮือนใหม่เด้อโดยสบายดีเนาะเมื่อก็ได้ล่ะเด้อสบายดีสบายดีไว้
สบายดีเพิ่นไหม
เอ้อมีแต่กินอย่างเดียวเนาะบ่เว้าหยังเลยบ่ เอ่อหมอได้อันทาทิ้งโทยนะ หมอได้บ่ เออซื้อค่าขนาดเนาะเออพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะเมื่อก่อนเด้อลาเด้อเด้อเออ อ้าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ว่าจันมาอัปเดต อ่าน้องธงพี่น้องเอ้ยหลังจากนอนเฮือนใหม่ใส่หญ้างามเราก็นอนดีนอนม่วนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฝันหยังว่าซั่น <laughs> เออนอนคนเดียวคือเก่าเราก็เนาะเออ ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บางธงเพิ่นก็บ่ได้อยู่ตล่าพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะอ่าตัวกำลำมอง เอ่อมื้อนี้ก็ว่าจันได้ซื้อ เอ็ม ร้อย มาให้พี่น้องเอ้ยย่านเพิ่น เมื่อยเนาะพอได้ อ่ามีแฮงกระปี้กระเป๋าเอ่อขอดทานพี่น้องเอ้ยอาชีพเดียวเนาะที่น้องธงเพิ่น เอ่อเฮ็ดอยู่ในตอนนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ เอ่อก็จัก เอ่อ สิหาอาชีพหยังเนาะเป็นเป็นรักเป็นแรงกว่านี้พี่น้องเอ้ยเอ่อกะอ่าเฮ็ดทานนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเนาะเป็นอาชีพ มืดพี่น้องเอ้ย เอ่อแต่ว่าอาชีพสุจริตเนาะอ่าขยันเอ่อเฮ็ดนี่ก็หลายทิศอยู่เพื่อสิได้คอดได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เงินสอบหนึงนี่ก็ว้ามือใหม่มือโพงบ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อก็ เอ่อสำหรับเพื่อนสำหรับซ่านหลังนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่แม่นที่แม่นดินของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ่อก็ปลูกส้นเสาอยู่ในอ่าที่ของ นายทุนเพิ่นเนาะอ่าจากเพิ่นสิไล่ออกมื้อใดแหละว่าซั่นเอ่อแต่เพิ่นก็ให้ อ่าพักให้เซาให้อยู่ อ่าไปเรื่อยๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเออก็อ่า สร้างเฮือนสร้างซ่านนี่ก็บ่ได้สร้างใหญ่เนาะพี่น้องเนาะสร้างแบบอ่าอุปยกง่ายพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าเพิ่นอ่าให้ง่ายให้ยกง่ายไปก็อ่าถือว่าบ่หนักเนาะอ่ามีแต่ ม้างเล็กๆน้อยๆก็ไปต่อเติมรอนใหม่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะก็อ่ามีผู้ใหญ่หลายๆท่านพี่น้องเอ้ยเนาะสมทบกันเข้ามาสำหรับเฮือนหลังนี้ก็ อ่ามี อ่าทางหลายช่องทางพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ อ่าสดสวยน้องธงเนาะเห็นน้องธงมานี่ตั้งแต่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงทองเพิ่นมาสัมภาษณ์แรกๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามานั่งกับน้อง สาวน้องดินเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเนาะกะเอ่อสำหรับครอบครัวของน้องธงกะ เอ่อแม่เราก็ มีพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสร้างครอบครัวใหม่ กับอ่าผัวใหม่แล้วก็อยู่กับครอบกับครัวอ่าน้องธงก็เลยผันตัวออกมาอ่าปลุก อ่าที่ปลุกฐานอยู่นี่พี่น้องเนาะเฮ็ด อ่าเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่ว่าซั่นมันก็ใกล้ป่าใกล้ดอนเนาะอ่าก็เฮ็ดทาน อ่าง่ายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพื้นก็บ่ได้ซื้อดอกเนาะ อ่าหา อ่าพันเอาในป่าในดอนนี่แหละเนาะอ่าก็ถือว่าธรรมชาติบ้านเมืองเฮายังหลายพี่น้องเอ้ยเอ่อเป็นไม้เป็นตอกก็ อ่าขอเอาได้อยู่ว่าซั่นช่วงนี้เนาะโดย เอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับมื้อนี้น้องบ่าวจันมาอัปเดตอ่าการเป็นอยู่ของน้องธงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึงเนาะอ่าจังใดก็มาเป็นหนึ่งกำลังใจให้น้องธงพี่น้องเลยเนาะอ่าเพิ่นก็เป็นคนขยันเนาะแต่ว่าขาดต้นทุนอ่านี่แหละพี่น้องเลยขาดอุปกรณ์เนาะอ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะอยากช่วยอุปกรณ์อ่าการทำมาหากินของเราด้านใดก็อ่าติดต่อมาได้พี่น้องเนาะยินดีเป็นสะพานบุญให้คือเก่าพี่น้องเลยโดยเนาะกะมื้อนี้น้องธงกะถือว่าได้อ่าที่นั่งพี่น้องเลยเนาะเป็นตั้งตั้งหินหินอ่อนเนาะโอ้งามพี่น้องเลยแล้วก็ได้แท่งน้ำเนาะทางบ่เตียงทองเพิ่นเอ่อมาซื้อมาให้เนาะก็โอ้ดีใจแทนน้องธงอ่าสิมีอ่าบ่อนกักกังน้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวจันลาพี่ลาน้องสำนี้ก่อนพี่น้องเนาะไปพบไปพ้อกับบ่าวจันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังมากมายพี่น้องเลยเอ่อมาอัปเดตน้องธงให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่าวจันลาพี่ลาน้องสำนี้ก่อนเนาะไปพบไปพ้อกับบ่าวจันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวจันลาพี่ลาน้องสำนี้ก่อนเนาะไปแล้วสบายดี